Ayo kawan-kawan, kita belajar bersama mengenal binatang yang ada di Indonesia. Binatang khas Sumatera, ada gajah dan harimau. Binatang khas Pulau Jawa, badak bercula satu. Ayo kawan-kawan, kita belajar bersama mengenal binatang yang ada di Indonesia. Binatang khas Kalimantan, itu pasti orang hutan. Binatang khas Nusa Tenggara, tentu saja komodo. Ayo kawan-kawan, kita belajar bersama
เป็นอะไรคะ เมานมเหรอคะ
mengenal binatang
ไหนหัวเราะไปสิ
yang ada di Indonesia.
เป็นยักษ์ไงเจเจเป็นอะไรลูก หนูหัวเราะอะไรครับ เป็นยักษ์เออ หนูเป็นอะไรหนูเป็นลิง
Binatang khas Sulawesi,
เป็นอะไร เขี้ยวแหลมเหมือนกันเป็นยักษ์ก็
ada tapir dan anoa.
สิ ปาวาเป็นอะไรลูก เป็นปู
Binatang khas Papua,
อ่า
burung cendrawasih.
ใช่ปะเจเจ
Itulah semua binatang khas Indonesia. Ingatlah hai kawan, janganlah sampai kau lupa. Ingatlah hai kawan, janganlah sampai kau lupa. Ingatlah hai kawan, janganlah sampai kau lupa.
กล่าวคำรับประทานอาหารค่ะ
เป็นของมีค่า ทุกคนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารบรรดาคนยากคนจนอาหารมื้อนี้วง
อาหารกลางวันวันนี้คืออะไรคะลูก
เขียว
อ่ากี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะคะ มีอะไรบ้างคะในก๋วยเตี๋ยวนี้
ลูกชิ้น
มีลูกชิ้น
หมู
มีหมูหมัก มีอะไรอีกคะ มีผัก มีครบห้าหมู่ไหมเนี่ย ครบห้าหมู่เลยนะคะ ขนมอะไรเอ่ย
ขนมโอริโอ
ขนมโอริโอ น้ำผลไม้อะไรเอ่ย
พยาไม้
น้ำผลไม้อะไรคะ
พยาไม้
น้ำผลไม้อะไรเอ่ย
ไม้รสบลูเบอร์รี่
เก่งมาก น้ำผลไม้รสบลูเบอร์รี่นะคะ
ครูครับวันนี้ผมต้องกินกับนมเพราะว่าอร่อย
รับประทานให้หมดนะคะ
ขอบคุณครับคุณครู
จ้า